الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله الذي ختم الله به النبيين وأنزل عليه القرآن بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักยิ่งทั้งหลาย ก่อนอื่นอาณาขอตักเตือนตัวอาณาเองและท่านทั้งหลายให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งใช้ ละเว้นและห่างไกลในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งห้าม ท่านพี่น้องผู้มีความรักและความเมตตาและหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักยิ่งทั้งหลาย ในวันนี้นั้นเป็นวันศุกร์เป็นวันแห่งการรวมกันเป็นวันแห่งการที่เรานั้นควรที่จะมาพูดคุยพบปะกันและก็นั่งฟังในเรื่องของการตักเตือนซึ่งกันและกัน ให้เรานั้นได้ตั้งมั่นอยู่ในความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการที่เรานั้นจะต้องมีความยำเกรง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านทั้งหลายก็จะต้องปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งใช้ และก็ห้ามปรามกันในเรื่องของสิ่งที่บัญญัติห้าม ในวันนี้นั้นเราต้องขอขอบคุณชุกรแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เรานั้น ได้ผ่านพ้นชีวิตและก็มอบโอกาสให้เรานั้นได้มีลมหายใจมากระทั่งในวันนี้ และเรานั้นยังคงมีโอกาสที่เรานั้นใช้เวลาส่วนที่เหลือนี้ในการที่จะสะสมคุณงามความดีให้มากที่สุด เพื่อที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่รักยิ่งทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงแก่นแท้ของความเป็นอินซานความเป็นมนุษย์ไว้ในหลากหลายอายะห์อัลกุรอาน มากมายดังที่จะได้หยิบยก แบบสั้นๆและก็ให้เรานั้นได้ทำความเข้าใจในคำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะคุลิกัลอินซาน ศออีฟะ บอกว่ามนุษย์ทั้งหลายนั้นถูกสร้างขึ้นมาในสภาพที่อ่อนแอก็คือดออีฟ เพราะฉะนั้นการที่เรา ใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันนั้น ขึ้นว่าเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยล้วนแล้วมีความอ่อนแอซ่อนอยู่แม้ว่าภาพของความประจักษ์ที่เราเห็นในสายตาบางคนนั้นอินซานบางคนหรือมุมินบางคนนั้นมีความแข็งแกร่งแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแก่นแท้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามนุษย์นั้นมีความอ่อนแอยิ่ง อ่อนแอในที่ไหนก็อ่อนแอเนื่องจากว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นบ่าวของพระองค์ แต่การที่เราบอกว่าการที่เราจะต้องอ่อนแอเพราะแสดงว่าเรานั้นจะต้องได้รับความช่วยเหลือและเรานั้นก็จะต้องมีแบบอย่างที่จะต้องมีผู้นำทางในสิ่งที่ถูกต้องและเรานั้นก็ต้องมีกรอบในการใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นอย่างที่อานาเคยสรุปที่ผ่านมาบนมิมบัรแห่งนี้ว่าการช่วยเหลือหรือการที่เรานั้นจะอาศัยการช่วยเหลือกับผู้อื่นนั้นในฐานะที่เราเป็นมนุษย์นั้นมีมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะตั้งแต่ที่เรานั้นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากแม่ของเราในการที่อุ้มท้องของเรามา9 เดือน การที่เราจะลืมตาดูโลกเราจะต้องมานั่งให้คนอื่นหมอตำแยก็ดีหรือหมอ ชันสูตร หรือว่าสูติ นารีก็ดีก็จะต้องมีคนที่ให้ความช่วยเหลือเราในการที่เราจะคลอดออกมาลืมตาดูโลกเหล่านี้ และพอเราเติบโตขึ้นมะปะของเราพ่อแม่ของเราก็จะต้องเลี้ยงดูปลูกฟักให้เรานั้นได้มีการเติบโตเข้าสู่วัยรุ่น และก็พอเราเติบโตขึ้นมาบรรดาญาติพี่น้องของเราก็จะต้องให้ความช่วยเหลือในการอุ้มชูความเป็นมนุษย์ของเราเพื่อให้เรานั้นได้อยู่รอดปลอดภัยในการใช้ชีวิตในโลกแห่งนี้แม้กระทั่งในช่วงสุดท้ายของเราเราก็จะต้องให้ผู้อื่นนั้นมาให้ความช่วยเหลือเช่นเดียวกันในเรื่องของการอาบน้ำก็ดีในเรื่องของการละหมาดให้เราก็ดีในเรื่องของการกาฝันก็ดีและในเรื่องของการที่ ไปฝังของเราไปยังกุโบร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เป็นพื้นฐานที่เราบอกว่าในการให้ความช่วยเหลือระหว่างมนุษย์นั้นจึงมีความสำคัญ พื้นฐานของการช่วยเหลือนั้นเป็นการดำเนินชีวิตบนวิถีแห่งอิสลาม และเป็นวิถีแห่งการที่ศาสนาได้บัญญัติให้เรานั้นจะต้องปฏิบัติตามและวางกรอบเพื่อให้เรานั้นจะเป็นผู้ที่มีวิถีชีวิตแห่งอิสลามอันสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เน้นย้ำในเรื่องของความช่วยเหลือ การที่เราจะต้องย้ำเตือนตัวของเราเองว่าเรานั้นจะทำอะไรได้ประสบความสำเร็จด้วยตัวตนของเราโดยการที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นนั้นไม่มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือนั้นก็จะต้องได้รับจากพระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นอันดับที่หนึ่งแล้ว และเรานั้นก็จะได้รับความช่วยเหลือจากศาสดาของเราท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นกรอบในการเป็นแบบอย่างที่ดีแม้ว่ากรอบในการสะท้อนการประจักษ์การใช้ชีวิตแบบอิสลามในโลกนี้ก็ดีหรือแม้กระทั่งการที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือณวันแห่งการพิพากษาที่ท่านนั้นจะต้องชะฟาอะห์เราในฐานะ เป็นอุมมะห์ประชาชาติของท่านเพราะฉะนั้นล้วนแล้วแต่มีความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการช่วยเหลือกันแล้วก็พระดำรัสในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่า วะตะ อา วะนูอาลาบิรริวัตตักวาก็บอกว่าพวกเราทั้งหลายนั้นจงช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องราวที่เป็นคุณงามความดี เรื่องราวของการประกอบความดีเรื่องราวที่ช่วยเหลือกันเพื่อนำพาเรานั้นสู่ความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายการที่เรานั้นจะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นเป็นพื้นฐานแห่งการใช้ชีวิตก็จริงแต่การที่เราให้ความช่วยเหลือ ให้สะท้อนอยู่กับการใช้ชีวิตของเราในโลกแห่งนี้มันจะทำให้การใช้ชีวิตของเราในการอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นมันจะดีขึ้น เพราะท้ายที่สุดแล้วในแต่ละคนนั้นได้พึ่งพิงได้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อก่อการเพื่อก่อรวมกันเพื่อความเป็นหนึ่งเพื่อสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงอาฮัด ที่องค์เดียวความหลากหลายของความเป็นอินซานนั้นเกิดมาทั่วสารทิศแม้แต่ที่มาการรวบรวมดินที่เกิดบรรพชนของเราบรรพบุรุษของเราอาดัมอะลัยฮิสสลามท่านนบี องค์แรกตนแรกเพราะฉะนั้น ก็เกิดจากสิ่งที่มีความหลากหลายในดินที่มาประกอบเป็นซัตเป็นร่างของท่านเพราะฉะนั้นการที่เราเกิดมาต่อท้ายเป็นลูกหลานของท่านเกิดจากร้อยพ่อพันแม่เกิดจากอัตลักษณ์วิถีการใช้ชีวิตในแต่ละเชื้อชาติในแต่ละผู้คนเพราะฉะนั้นการที่จะหล่อหลอมนั้นมันก็ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากพระองค์และกรอบของการดำเนินชีวิตที่ว่า เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าการใช้ชีวิตของเราการช่วยเหลือของเราสิ่งที่เราจะต้องสะท้อนกลับนั่นก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันในโลกมนุษย์แห่งนี้เมื่อพูดถึงความช่วยเหลือทุกท่านก็จะเอามองในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแต่จริงๆแล้วความช่วยเหลือนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องของการบริจาคก็ดีเรื่องของการซอดาเกาะห์ก็ดีการบริจาคมีสองรูปแบบการบริจาคนั้นที่เป็นซะกาตนั้นที่เป็นการบริจาคในภาคบังคับและการซอดาเกาะห์นั้นเป็นการช่วยเหลือในภาคขันอาสาเพราะฉะนั้นในสิ่งที่บอกว่าความช่วยเหลือกันนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าการช่วยเหลือของเราไม่จำเป็นต้องเป็นทรัพย์สินเงินทองแต่การช่วยเหลือของเรานั้นอยู่กับการที่เราใช้คำพูดอยู่กับการที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสช่วยกัน อยู่กับการที่เรานั้นได้ช่วยเหลือ กีดขวางหรือสิ่งอื่นๆที่เป็นอยู่บนทางก็ดีช่วยเหลือผู้เดินทางก็ดีแม้กระทั่งผู้ที่ถูกอาธรรมและเราก็ให้การช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ การช่วยเหลือของเราโดยเฉพาะในเรื่องของการบริจาคการบริจาคที่เป็นภาคบังคับนั้นมันอาจจะถูกเจาะจงเนื้อชีวิตของเราสำหรับผู้ที่อยู่ในครอบพิกัดแต่การที่เราซอดาเกาะห์ในเรื่องของการบริจาคที่เป็นขันอาสานั้นมันเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องช่วยเหลือกันเพื่อที่จะให้ทรัพย์สินของเราที่มีอยู่แม้ว่าไม่ครบพิกัดก็ดีให้มันมีบารอกัตกับเราเพื่อชะล้างร่างกายของเราในสิ่งที่เราบริโภคจากการกินจากการใช้เพื่อให้เรานั้นสามารถไปตอบต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใน1 ใน 4ในคำตอบของเราในเรื่องของการใช้ทรัพย์สินกับด้วยวิถีทางใดเราก็จะต้องให้คำตอบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นล้วนแล้วว่าการประพฤติในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นเกิดความช่วยเหลือให้เรานั้นได้ทำแบบสม่ำเสมอคราใดก็ตามที่ชุมชนใดก็ตามที่เกิดจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีรอยยิ้มซึ่งกันและกันมีการมองหน้าด้วยกับวิถีแห่งอิสลาม ช่วยเหลือกลิ่นอายของความเจริญกลิ่นอายของความสมัครสมานสามัคคีนั้นก็จะเกิดขึ้นในสังคมในหมู่เกณฑ์นั้นๆแต่คราใดก็ตามที่ในสังคมใดมีแต่ความเห็นแก่ตัวมีแต่การที่ตั้งตัวเองเอาประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้งกลิ่นอายของความเครียดแค้นกลิ่นอายแห่งความอิจฉาริษยากลิ่นอายแห่งความเห็นแก่ตัวก็จะลอยมาในสังคมนั้นสุดท้ายที่สุดและสังคมเหล่านั้นก็จะเกิดความเสียหายความหายนะและจะเกิดฟิตนะห์ที่มันเกิดขึ้นและมันจะเป็นเรื่องของการที่เรานั้นจะโดนภัยบาละต่างๆในขณะที่เรานั้นมีวิถีชีวิตแบบอิสลามในการเลือกใช้ดังนั้นอาณาและท่านทั้งหลายอาณานั้นอยากจะเชิญชวนทุกท่านในท้ายของคุตบะห์นี้ว่าเรานั้นได้ใช้ชีวิตพิเคราะห์ในการไตร่ตรองในการใช้ชีวิตของเราว่าวันนี้นั้นเราได้ก่อประโยชน์ให้คนรอบข้างมากขนาดไหนวันนี้นั้นเราได้สร้างอันตรายหรือความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่รอบข้างเราหรือเปล่าและก็วันนี้เนี่ยเราได้ทำให้ประโยชน์กับผู้อื่นมากมายแค่ไหนแต่ถ้าเกิดคำตอบของทุกท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้เราได้ทำในสิ่งที่มันถูกต้องและได้รับความช่วยเหลือแล้วและก็ได้สะท้อนเป็นเชิงประจักษ์กับเราแล้วมันก็จะทำให้เรานั้นเอาสิ่งเหล่านั้นที่ไม่กระทบกับความเดือดร้อนของเขา ปกป้องในเรื่องความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเอาประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นที่ตั้ง เรานั้นก็ควรที่จะพัฒนาตนเองให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเรานั้นได้พิเคราะห์สำรวจตัวเองแล้วเรานั้นได้สร้างความเสียหายต่อผู้อื่นเรานั้นใช้คำพูดที่ไม่ดีกับคนอื่นอยู่เรานั้นได้กระทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอยู่วันนี้เรานั้นยังประตูแห่งการเตาบัตตัวกับเนื้อกับตัวนั้นยังคงเปิดกับเราอยู่คราใดก็ตามที่ชีวิตของเรานั้นยังไม่ถึงลูกกระเดือก เราก็ยังคงที่จะเตาบัตตัวได้คราใดก็ตามที่ดวงอาทิตย์นั้นยังไม่ขึ้นทางทิศตะวันตกเราก็ยังคงปรับเสียได้เพราะฉะนั้นการถ้าเกิดว่าเราใคร่ครวญแล้วเราเป็นประโยชน์อย่างหลังเราก็ควรที่จะปรับปรุงกันเสียเพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้ในสังคมของเราการใช้ชีวิตในโลกแห่งนี้การใช้ชีวิตในสังคมของเรามันก็จะได้รับความบรมสุขและเรานั้นก็จะได้รับการปกป้องจากภัยบาละต่างๆที่เกิดขึ้นในการใช้ชีวิตของพวกเราภัยบาละนั้นในโลกดุนยาแห่งนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เรานั้นจะต้องรักษาไว้ซึ่งการที่เรานั้นเป็นมนุษย์ที่เป็นมุมินให้ได้เพราะฉะนั้นการที่เราเกิดมาแล้วก็ ประพฤติปฏิบัติแล้วเป็นผู้ที่ศรัทธาแล้วรังสรรค์การศรัทธานั้นเป็นแบบอย่างที่สะท้อนเชิงประจักษ์ในการใช้ชีวิตในสังคมและก็นำพาผู้ที่อยู่ใต้อาณัติ ของเราผู้ที่อยู่ในสังคมรายล้อมของเราในจุดประสงค์อันเดียวกันในจุดมุ่งหมายอันเดียวกันนั่นคือความตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้การดำเนินการการใช้ชีวิตของเราบนฐานของความช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือที่เป็นแบบทุนทรัพย์ก็ดีถึงแบบการช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยวิธีทางอื่นที่ศาสนานั้นได้สนับสนุนก็ดีสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้สังคมของเรานั้นดีขึ้นและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปวงสัมบุรุษของเราหรือกัลยาณมิตรผู้ร่วมละหมาดณมัสยิดเนียะมะตุลลอฮ์ทุกท่านคงจะได้ข้อคิดในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและก็ได้ไตร่ตรองในการใช้ชีวิตของเราและก็หมั่นขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สังคมของเราให้ชุมชนของเราแม้กระทั่งตัวของเราและครอบครัวของเรานั้นให้อยู่ในครรลองแห่งศาสนาเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะได้ทรงตอบรับคำดุอาของเราการวอนขอของเราและก็ตอบรับการงานที่ดีเพื่อให้เรานั้นจะได้กลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกลิมะห์ด้วยกับการเชื่อฟังอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ได้รับสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสิ่งที่เรานั้นกำลังจะก้าวไปและก็จะผ่านพ้นไปในเกิดขึ้นในชีวิตของเราในอนาคต أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.